ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการเจียว ขั้นตอนแรก นะครับเป็นขั้นตอนการเจียวเอาน้ำมันก่อน ตอนการเจียวเอาน้ำมันไปขายก่อน
มาพรุ่งนี้ลูก เออ มาทำบุญ มาทำบุญตามกระดูกตามตามบุญกระดูกตามยาย แล้วก็ตอนตอน
ครับต่อไปก็เป็นการเจียวหมูแล้วครับ ครับ ป้ากำลังเจียวหมูอยู่
ไม่ว่าถูก
นี่ขั้นตอน ที่เราหมักเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ มาเจียวเอาน้ำมันก่อน เจียวเอาน้ำมันออกก่อน นะครับสำหรับน้ำมันสวย ที่เราปรุงเครื่อง แล้วเราก็เอาน้ำมันสวยนี่แหละ ไปขาย เป็นน้ำมันทำกับข้าว น้ำมันสำหรับทำอาหาร นี่ครับเราก็จะกองใส่ถังนี้แหละครับ ได้น้ำมันจากการเจียวหมูนี้ เราก็ตักไป ตักเอาไปทำ เป็น น้ำมันทำกับข้าว ครับตอนนี้น้ำมันทำกับข้าวเป็นน้ำมันหมูที่ปลอดภัยที่สุดเลย นะครับ เพราะว่าการเอาน้ำมันใสสะอาดนี้ไปทำกับข้าว กับข้าวมันจะอร่อย นะครับสำหรับใครที่เคยทำกับข้าวกับน้ำมันหมูก็คงจะรู้ดี ว่า น้ำมันหมูนี่มีความอร่อยมากแล้วก็มีโปรตีนอยู่ในตัวของมันด้วย นะครับนี่ป้าเขากำลังตักน้ำมันออกมาแล้ว ครับจากน้ำมันสวยตัวนี้ เราก็จะตักไปขายได้นะครับ นี่ครับน้ำมันใส นะครับ แล้วก็ เราก็จะเจียวเอาน้ำมันพอ แห้งพอประมาณ พอมันหมาดเราก็ตักเอามาเก็บ มาพักไว้นะ นี่ครับที่เราเจียวเอามาพักไว้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอามาตักพักไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเราค่อยเข้าไปเจียวเป็น แคบหมู ขายอีก ทอดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ ช่วงนี้จังหวะเจียวอยู่ นะครับก็จะประมาณนี้ครับแล้วมาดูตอน ทำแคบหมูอีกต่อไป นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำแคบหมูไปขาย ครับผมประมาณนี้แหละครับ